ที่สำเร็จจงสุขสำเร็จ นะ ยืนก็ได้คุกเข่าก็ได้นะขอเลยนะ หลวงพ่อ ปาประมุตนะเป็นพระประมุตของฝ่ายไหนเรานะ สาธุอาสาธุดัง
สาธุ สาธุ
ๆหมดเลยขอทั้งหมดนะพร้อมกันเอา เอาสาธุ มาเป็นบารมียิ่งใหญ่ขอได้นะ เงินทองข้าวของหลวงพ่อปาประมุตแล้ว มาให้ ลูกหลานทางนี้พ่อทางนี้ทางนี้ซ้ายมือ
อ่าทางนี้ทางนี้ทางนี้หลบเลยครับทางนี้หลบเลยครับ
ดูซ้ายมือ พักที่นี้ก่อนครับพักที่นี้ก่อนเดี๋ยวให้โยมถวายของ เอาโยมตามมาตามมา พระสงฆ์เราไปเตรียมโน้นเลยนะพระสงฆ์เราไปเตรียมนี่นี่นี่ไป เตรียมไม้มงคลเตรียมธูปเทียน เอาพวกเรามามาจากต่อต่อกัน มาจากต่อกัน ช้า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 
โยมนั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้ เดี๋ยวโยมจะเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า เป็นไรแล้ว ก่อนเดี๋ยวให้หลวงพ่อกล่าวก่อนแป๊บนึง
มาด้านนี้บ้างมาด้านนี้
เอามาดันมาด้านนี้เลยครับ
มามานี่สิขยับมานี่ขยับมานี่ขยับมา
ดันมานี่เลยครับ เอาขยับมาเลยครับผม เอาดันมาเลยครับดันมาเลยครับ ขยับมาเลยครับ
ขยับมาอีกขยับมาอีกโยมมามาต่อกันเร็ว
อ่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย อ่าโอเคครับ
โทษนะคะ ขอหน่อยนะ เข่าไม่ดี เข่าไม่ดีก่อนนะคะ
อ้าวข่าวไม่ดี
ของเตรียมแล้วครับโยมถอยออกก่อน ถอยออกไปข้างนี้
<laughs> อ่าทางทางซ้ายซ้ายออกซ้ายเลยครับให้มีระหว่างกลางครับ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังอีกถอยหลัง
อ่าถอยไปเลยครับถอยไปเลยให้ให้อยู่ระหว่างกลางครับ
นาถอยมานะถอยมา
อืมเดี๋ยวถวาย
เอามาตรงนี้มา ผู้ชายมาตรงนี้ได้
แล้วไปอยู่นู่นแล้ว แล้วแล้ว
อ่ายายยายแหววยายแหววอ่าอ่าขอขอทางยายหน่อยครับ อ่ายายเข้าเลยครับ จับต่อเลยครับ อ่ายายเข้าไปยาย ยาย
ยังไม่หมดยังไม่หมดยัง
ป้าอยู่นั่นแหละไม่ต้อง
ไม่หมดมี
ยกยก
เดี๋ยว
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วไปคอยที่นู่นเลย
ยกเก้าอี้มาให้ป้าเลย
ไม่เจ็บไม่จนตลอด ไม่เจ็บไม่จนตลอดปี
มายกเก้าอี้ให้ป้าหน่อย
ขนลุกกัน เดี๋ยวไปคอยนู่นเลย
โยมไปคอยที่หน้าเกษตรเลย
เอาครับค่อยๆไปนะครับ ที่ที่ปวดเข่าก็ค่อยๆขยับนะครับ นี่เขาก็อีกเข่าไม่ดี โทษเข่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายระวังด้วยนะครับระวังด้วยนะครับระวัง
มาช้าเหมือนกัน
ไหวไหม เอาไหวไหม ไม่ไหวนะไม่ไหว
ไม่ได้มาไม่ได้มา
ผมรัวเลยครับ อ่าเอาเลยครับเอาเลยครับ ตาม เรียบทเลยครับ
ไหวนะไหวนะโอเค
อ่าเอาคุณยายคุณยาย
ศรัทธาสูงศรัทธาสูง ขออนุญาตศรัทธาสูง ศรัทธาสูง
ยิ้มอิ่มเอิบเลยครับอ่า ยิ้มให้อิ่มเลยครับอิ่มบุญเลยครับ
อิ่มบุญยิ้มสวยๆ
อ่าสวยเลยครับคุณยาย
โอเคโมทนาสาธุ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแม่แม่อุ้ม แม่ ช่วยนิด ศรัทธาถึง เดี๋ยวอีกไม่อีกอีกสิบกว่าปีก็เหาะแล้ว โอเค
แข็งแรงจังเลยค่ะ
อ้าวแป๊บ
โอ้ เก่งมากค่ะ เก่งมาก
เก้าสิบสามนะไม่ได้
ว่าจะไม่ไปนึกว่านึกว่าไม่ลุกไปเมื่อกี้
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสาม
นะครับนี่ครับมีจิตศรัทธานะครับ ร่วมทำบุญ คุณยาย อายุเก้าสิบสามนะครับ
แต่ว่าหูไม่ได้เป็น มาทางนี้มาทางนี้ รองเท้าอยู่นี่
ป้าแหววมาถ่ายกับหนูไหม
กดรัวเลยครับกดรัวเลยกดรัวเลยเลือกได้ กดรัวเลยครับกดรัวเลย กดรัวเลยครับ อ้าวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว วิ่งวิ่งหันเลย หันมาทางนี้เลย เอาเลยครับแทรกเลยครับแทรกเลย
อย่าไปใกล้มากอย่าไปใกล้อย่างเงี้ย
ใหญ่ถอยว่าอะไร
เข้าเลยเข้าเข้ามาทางซ้าย เออ ไปเลยครับ
ไม่จะเลิกเลย
เอาแล้ว
ได้ พ่อจะไปแล้ว อ้าว
ไม่ได้ไม่ได้
พ่อมาเมื่อไหร่ไม่เห็นเลยเนี่ย
มาตั้งนานแล้ว